นั้นกูหรือผม ขอรับใช้กับคุณนายที่ผม
เจ้ายังไงผิดว่าบังอาจนั่งหัวเหลวมานั้น
เหมาะสม
มาได้นางลง
มาจองใจผม เป็นของคุณ
เคเตอร์เคเตอร์ตั้งคดีเด้อกล้องเคเตอร์เด้อ
น้องพายพายอย่ามาตามข้องย่านะ
วันนี้ออกหลายช่องเด้ลูกหลานมานางลงมานางลงเร็วๆ วันนี้ไม่ได้ช่อง7ช่อง8มาครับ นี่แม่เขาให้สู้นางสู้
ฝากคุณจองรับรองไม่ได้ปัญหา
วันนี้มีอดเครื่องเสียงนะคะ
ผมบริการรับใช้ไม่ได้แรงนายยามกินจะป้อนยามร้อนจะผัดไทยคุณเมื่อยคุณปวดคุณนวดยังไหว
นี่ตัวเก่ง
คุณคุณนายใจโค
ว่ามันไฟใหม่บอกเขาว่าสั่นผู้จัดการว่าว้าย ปิดกันก็เด้อไฟใหม่มาเขามาเด้อขวัญเอ้ยผู้ใดว่าไฟใหม่เขาผู้นั้นถือผิดเขียนนั้นถือผิดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งประสันสาธุ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอย่างก่อวันครอบครัวนะครับเนาะ
เปิดเพลงเบาๆ
รบกวนคุณพ่อคุณแม่
ไม่เสียงไทยเขากันว่าสั่น
คุณนายคุณพี่นะมาข
มา
อรดน้ำดำหัวขอพรเนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรอันที่เป็นมงคล ให้พวกเขาไปทำการทำงานลูกหลานไปทำการทำงานมีความสุขอ่ะมาที่พ่อไหมครับ
ยัง
ถามไม่ใช่แสงกันวะ
เนี่ยข่อยใส่เขาว่าท่านเลี้ยวไหมห้วย เนี่ยข่อยว่าท่านใส่เขาเลี้ยวไหม
ไหนบ่าวไม่ไกลได้เป็นอย่างครับ
สายฟ้ามานั่งกับแม่
ไปไหม
ดูมันกล่องมันกล่องตายไปได้
แจ้งถือ เอาเบียร์ ปันจื้อลืม
เอาพร้อมแล้วครับ
เอาวะ
ว่ายไปใส่นี่เอา ปิดแก๊สไปไม่ยัง
ก็ใส่แล้วเนาะบ่ใส่จังนี่ใส่แล้ว ครับผู้อยากอยู่หรอกว่าบ่ต้องใส่
วันนี้ลูกหลานหลายเนี่ย
พุ่มข่อยใส่ลง
วันนี้ก็ถือว่าครอบครัวใหญ่เลยเนาะบ้านสวนเสื้อทั้งในบ้านมากลางบ้านของมานำเป็นครอบครัวใหญ่ขนาด เป็น
อันนี้ก็ไงอันอยู่วัดก็ไงนะ
ผมก็ ครับผมทางพี่คือกันเนี่ยเรียกสายว่าญาติสายว่าไปกวนไหมยังไหมญาติไม่ยิกเนี่ยยิก
นั่งดีเออนั่ง
มาครับมาลูกหลานตาพร้อมนะ เห็นลูกหลานกลับมาบ้านผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นดีใจดีดีใจเด้เพิ่นว่าบ่ต้องไปหอบเงินใส่กระตามาให้ จำสังพอได้ขอให้กลับมาให้เห็นหน้าอย่างปลอดภัยกัน พ่อกับแม่อยู่ถ่ายอยู่ทางบ้านก็มีความสุขแล้วคำนี้สังพยวันเคยบอกกับผมไว้ เห็นแต่ลูกกลับมาเนี่ย ถือว่าสุดยอดแล้วบ่ต้องห่อเงินห่อทองมาแล้วกัน แม่นครับว่าถ้าเอาชีวิตกลับมาหาพ่อหาแม่ในยามเทศกาลต่างๆเอาบัดนี้พ่อเลยนะครับเนาะ ครอบครัวบ้านสวนแล้วก็ทุกครอบครัวลูกหลานทุกคนเด้อพนมมือขึ้น
น้ำลำไยก่อน
กล่าวคำนำม่วนเนาะไหว้พระถือว่าเป็นพระเอาละครับเอา1 2 3นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะครับผมเป็นยังไงผมครับ ผมหมวดบุญเทียงสงครามศรีเป็นตัวแทนของลูกหลาน พาลูกหลานมา ขอรดน้ำ คุณพ่อคุณแม่คุณ พ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณอ้ายคุณพี่ เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลกับให้ลูกให้หลานไปทำการทำงานให้ได้รับแต่ความปลอดภัยให้ได้รับแต่ความโชคดี ขออนุญาต ขอขันหาขอขมาเลยในเวลานี้นะครับเนาะ ครับผม ครับแม่มีเงินมีทอง ปลอดภัย รางวัลที่หนึ่ง
ขอพรหมดเลยโจร
ครับผมขอใส่กันเสนอ ครับ
เอาก็เท่านั้นตัวสองน้ำตัว
อยากได้แล้ว
เอาไม่ให้ยาแล้วเว้า พรสะก่อนแล้วให้พรสะก่อน
ใส่เท้าใส่เท้าจะให้ปูนี่ไปไหนแล้ว
ล่ำเลยติ ให้พร
นักเรียน
ล่ำมวนเลยเด้อ บ่ทันได้รับปัจจัยอยู่เลยบ่ให้พรบ่ได้ให้พรบ่ได้
นี่แหละเขาว่าขันสร้างบ่มาปัจจัยสร้างบ่มาพรบ่ออก
ต้องบ่มาพรบ่ออกเป็นคือตำราเพิ่นว่านั่นล่ะ ไปรักเอาดีมาเด้อ
มีว่าโคตรเด้อแต่ละคนมีว่าโคตรเด้อ
ครับต่อไปก็ดีขอพรจากแม่ใหม่เนาะของเราครับ
ป้ามีให้บ่มีเงินเอาดอกไม้กับน้ำหอม บ่แต่พวกอะไร
เพิ่นมาผู้ใดบ่มีเงินสดก็มี
ไปรับเงินที่นี่จักบาทกันเด้อ
เป็นลูกหลานได้ยินในความว่า ไปทำการทำงาน
บรรยากาศจ้า
ไปบ้านใต้บ้านเหนือ
ใส่ไว้ ตรงใหม่ได้ดิ
ที่หน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรือง สิ่ง
เด้อพ่อดา
บ่ดีก็จะลงมาทำไกล มาแล้วครับมาถึงมาถึง
จ้าบรรยากาศสรงน้ำขอพร
มาไม่กับขอรับ
ปู่ย่าตายายเนาะจ้าลุงป้าเนาะจ้า
แล้วสงกรานต์นี่ล่ะสิเข้าไป
หมดครอบครัวแล้วค่ะครอบครัวใหญ่จ้า
ให้ร่ำรวยๆก้าวหน้าในหน้าที่การงานเด้อ
วันนี้ครอบครัวใหญ่จ้าเครื่องเสียงกับเครื่องเสียงของลุงเนาะจ้า
ไปขอรับพรนะครับเจ้าบ้านจะพ้นน้ำเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นจะเก็บเงิน
นั่งสูงว่ามัน
นี่ค่ะ
ใส่หยังใส่กระเป๋าตัวเนาะ
นั่งสูงมันสิได้น้ำมูกัน
นี่จ้า
เพิ่นย่านเงินเปียกจะได้บาดนี้
น้อง จ้า
เอาให้20 บาทในผูกแขนหลายกว่าเก่า
ย่านเงินเปียกจะบ้านใส่กระเป๋านะครับ
แม่
ขอพรนะครับแล้วก็
เสียครับเสียหลายก็เก่าได้หมอนี่
สิหดน้ำนะครับคันเงินเปียกใส่มันไกลดีแล้วมันดีมันไกลออกเนาะ
สิได้ที่เรานี่เสียเปรียบได้เลยเสียเปรียบที่เราสิได้ผูกแขนเด้อ
เนี่ย ครับ
สิแจกผู้เฒ่าได้บ่
โอ้ยว่าไหนเนาะ นี่แหละลูกหลานสำคัญอยู่ลูกหลานถือว่าเย้ เขาเรียกว่าห้ามีห้ามีสนุกสนานมีเฮมีห้านะครับ
ปีนี้มันแรงมันแหงเอา20 บาทคนละ20 บาท
นี่แหละวันที่1สิออกว่าวันที่16นี่แหละครับ เห็นว่าครับได้อยุดีเด้ ครับ ผม นี่แม่ไม้ถือไม้เนาะ
อาเฮียนเล่าใหญ่เฮียนเฮายาสีฟันหมดพอดี
ไป โถ เอา
ว่าพันกับมาแลกกัน
ครับ
โทษเศร้าโทษเศร้า
โทษเท้านะครับ ในโทษเท้า
โอ้โห คุณลุงอ่ะ
ประกอบกิจการเครื่องเสียงก็ขอให้มีลูกค้ามาว่าจ้างก็ขาดสาย
มาบ่แรงบ่ได้ดอกเดือนมีนาหันฟังคือใจ
เป็นง่ายก็สั่งขอให้
ให้ รับเครื่องเสียงหลายๆเด้
หน้าที่การงาน
อ
ราบรื่นและปลอดภัย
ให้เมียที่บาทนี่ให้เมียอีละไพ อีละไพ
มีคนอยากเขาแต่มีแต่ภาพอื่น แล้วมันตุ้มให้พี่น้องบ้านเฮากันนี่
นี่ละไม่ยานไม่ได้ดึงเอาเลย
อันนี้หัวดำครับครับ
ญาติเด้อย่านี่ไม่ญาติ
ยันนี้นั่งเอาขึ้นไปซุกนั่งหัวเลยไหม
ครับผมหัวน้ำเด้อผู้อาวุโส
ไปส่งน้ำนางแทนดีกว่านี่แม่โอ้
ผู้อาผู้พี่ผู้นายแก้วนายแก้วมาหดก้อนเป็นต้นนะครับเรื่องหัวน้ำนะครับในลำไส้ถามมาแล้วก็ไปนั่งเด้อ
หลังจากเฮาไหว้แล้วแล้วจ้าวันนี้ก็ติดสงเนาะค่ะสรงน้ำเนาะจ้า
ครับผม หัวน้ำตะก้อนดอกไม้เพิ่นว่าจังซั่นเด้เพิ่นว่าหัวน้ำแล้วจังว่าใจพ่อกับม้วนมาซั่นเสร็จแล้วก็สิลูบน้ำหัวลูกเต่าแล้วแม่นบ่
แม่นให้ฟ้อนเด้บาทนี้รับเงินเขาแล้วต้องฟ้อนเด้รับเงินกับลูกหลานแล้ว
พอเราพ่อแล้วเนี่ยโทษกันไปเปิดเครื่องเสียงให้ลูกหลานฟังน้ำกันด้วยครับ
รับเงินแล้วต้องฟ้อนแม่นบ่
ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องลูกหลานทุกคนเนาะที่มาหดน้ำขอพรที่พ่อที่แม่เฮามันเป็นสิ่งประเสริฐเลยครับสิ่งนี้เฮาเห็นแล้วมันกันลงหัวใจให้เฮารู้สึกว่ามันมีความดีมีความ
ซอง 15คนแท้
ราบรื่นความอันประเสริฐอันสวยงามที่เฮาประเพณีเฮาไว้เนาะครับเนาะ
ไปไป ลุกขึ้น มันฮ้อน อาตีมาแม่อาตีมาหน้าแก้วซอยกัน
ตามไปเลยครับ
ลุกขึ้น มันฮ้อนพอสู้อยู่นี่แล้ว
น้ำเนี่ยจากงาน
ตามไปเลยครับอาวุโสรับรองตามไปเลยแต่ที่ตามไปเลยค่ะอาวุโสเสร็จแล้วก็นั่งเนาะ
ชาวนา ถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องเกรงว่าพี่จะอับจน ขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อน
น้ำไผ่นี่น้ำไผ่นี่
ขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อน อย่าพาฟันอ่อน โยน พี่เป็นชาวนา น้องจ๋าอย่าได้คิดมอง รักกับพี่ซื่อสัตย์อย่าล้นถึงจะจนไม่อย่าไปคิดวันคืน คืนไหนเดือนไหนเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงแม้พี่ไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามอนนั่งหลังคือเทินเกินถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวเกี่ยวเทนน้องเองอยากพี่ไม่มีเสื่อมคลายเพราะน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าทิ้ง รักของพี่ไม่มีหลอดล่อรักของพี่ไม่มีหลอดล่อไม่เหมือนคนบางกอที่ชอบร้องเพลง พี่เป็นชาวนา น้องจ๋าอย่าได้คิดมองมนรักกับพี่ซื่อสัตย์อย่าร้นถึงจะจนไม่อย่าไปคิดวันคืน คืนไหนเดือนไหนเป็นดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงแม้พี่ไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามองหน้าหลังคือแทนเดินถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวเกี่ยวแทนน้องเอง รักพี่ไม่มีเสื่อมคลายเพราะน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าทิ้งรักของพี่ไม่มีหลอดล่อรักของพี่ไม่มีหลอดล่อไม่เหมือนคนบางกอก ที่ชอบร้องเอ็น
นี่น้ำเอาไปแล้วตักไปแล้ว ไปน้องไปทางนี้เดินเดินเดินทางนี้ มันเกะกะมันเกะกะมา
รักพี่เท่าไรเท่าไรในหัวใจเธอ เธอจะลงเธอเพราะเธอบอกน้องจ๋า ก็จะลงก่อนพอน้องนะเธอจะเปลี่ยนใจ เพราะเธอเจ้าชู้มากไปเท่าไรในหัวใจเธอเธอ เพราะเธอรักเล่น รักเล่นไม่เห็นใจจริง หัวใจคนนี้ ไม่จริงไม่แน่เสมอ คนสวยน้อยใจผู้ชายก็ไม่รักเธอฉันคนเชื่อ ว่าเธอจะตุ้นจะนอน แต่ผมก็รัก เธอเพราะใจจริง ทุกคำทุกคืนอยากคืนของเธอมาหอม ทุกคืนทุกวัน ต้องการแค่ดอกพยา ที่นี้จากหอถึงแม้จะซ้ำร้อยครั้ง
นี่ละจ้าประเพณีบ้านเฮาจ้า
ตัวรักจะผ่าน
ขอพรปู่ย่าจ้า
นานๆจะช้ำคงถามสักครั้ง
นะจ้า นั่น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 
ว่าเธอรักผมบ้างไหม
เอา
โอ้แม่ตะวัน ผมนั้นรักเธอ ถึงเธอจะมีน้อยใจ
จ้า
ก็ให้คนทอด
หอดเครื่องเสียงเด้อค่ะ
มีแก้ว
จ้า ขอบคุณค่ะ จ้า
แต่ผมก็รัก เธอเขาใจไม่ขึ้น ทุกค่ำทุกคืนอยากชื่นชมแม่หน้าหอ ทุกคืนทุกวัน ต้องการเธอพยอ ที่นี้อยากหอถึงแม้จะซ้ำร้อยครั้ง กลัวรักจะผ่าน นานๆจะช้า ขอถามสักครั้งว่าเธอรักผมบ้างไหม
ครอบครัวใหญ่เนาะค่ะ
โอ้แม่สาวงาม ผมนั้นรักเธอจะตายถึงเธอจะมีหลายใจเท่าไรผมก็รักเธอ น้องงามเป็นหนึ่งไม่ยอดตำลึงชุมแพ มาเจอน้องก็รู้เลยว่าสาวชุมแพ วันนั้น พี่เจองามคำอยู่แถวหน้าปั๊มน้ำมัน เก็บมาเพ้อมาฟังนอนกลางวันยังฟังหน้า เหมือนมีเสน่ห์มาเกาะที่กลางดวงใจ ถึงตัวพี่ก็อยู่ไกลแต่ยังคิดถึงใบสา เจ้าอยู่อีสานส่วนตัวพี่นั้นก็อยู่ภาคกลางคงจะไม่มีทางก็ได้น้องนางมาแนบกาย กลัวเสียชุมแพจะเสียแก้วตาหวานเขามีเงินเป็นล้านจะเอาอะไร ยอมกาย กลัวหลงเงินตราไปฝันที่ว่าเสียดายอย่าเป็นคนใจง่ายอย่าลืมชายที่เขาว้าวอน น้องงามเป็นหนึ่งไม่ยอดตำลึงชุมแพ มาเจอน้องกัน พวกผู้ชายกะล่อน ถ้ามีเงินทองจะมาขอน้องแน่นอนก็เตรียมมุ้งเตรียมมอน ไปร่วมหลับนอนกับสาวชุมแพ พี่อุตส่าห์ทำง ก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองเอามามันให้ฟันแก้ว ถึงงานจะหนักแม้จะเหนื่อยสักเท่าไรจะตากแดดที่เทียงนาหวังให้ได้ เงินมา พอรวบรวมเงินได้สักหนึ่งก้อนที่จะมามันให้ฝันประกอนอย่าได้ตัดรอนนะน้องจ้า ช่วยบอกพ่อแม่ที่จนแท้นะต้องตา ที่พอช่วยกรุณาอย่าเรียกราคา แพง เดือนหก จะยกขันหมากมาพร้อมกับทำเงินตรา
น้องก็เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
มานี่มานี่
มาหน่อยนึง
เอาหน่อยมานั่ง
แม่ยายแม่ยายอวยพรแม่ยายอวยพร แม่เอาไหม เอาไหมแม่ใกล้ปาก
เดี๋ยวพอแม่แสงลูกเดี๋ยว เด้อ เออ ต้องตัว เออ <laughs> สาธุ
เอายายยายแม่ยายอวยพรลูกหลานดู ยายเหรียญก็ได้ยายเหรียญน่ะยายเหรียญอวยพร
นี่เด้อ
ยายเหรียญยายเหรียญอวยพร
ลูกไส้ให้ลูกไส้เหล่าเสียงพอแม่
มาใส่ให้มีแก้วข้าโรคไข้ มาค้ำขายนะครับ
เดี๋ยวเหรียญ
ว่าขันว่าขันว่ากราบกราบกราบ
ล่างยี่เดียวเหรอเอามือลูบล่างยี่เดียวเหรอ
สามเทียกราบสามเทียกราบสามเทียลูกกราบแบมือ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 
เขาให้กราบแบบ
โอเคเอามากราบพ่อบัด ไหว้พ่อ
ทั้งดาจิเป่ามึง
เฮ็ดรถเฮ็ด
เฮ็ดตัว
บอกเฮ็ดรถ
เฮ็ดเลย สาธุ เออ
อ่านจากไทยโลก
กราบลูกสามเทียเออแบมือเออ
เอานางไทย
ต้องบอกตัวฝึก พ่อแม่ให้มันสิเป็นบาปเป็นกรรม ไปกราบแม่บ้านนะ
ตั้งกล้อง
กราบแม่บ้านแม่บ้านมีน้ำตาออกมันต้องพ่อแม่
มานั่งเต็มเลยครับ มาเด้อ ลูกหลานจะถ่ายรูปเก็บไว้เด้อ สิส่งไปทางเฟซทางหยังก็ไปบันทึกเอาเด้อ ในโทรศัพท์
แต่ว่าผู้ใดสิเข้ากล้อง เอาแก้วเหล้าออกเด้อ
ส่งไปทางเฟซไปบันทึกเก็บเอาเด้อครับ
นี่ล่ะจ้า บรรยากาศบ้านสวนเสร็จแล้วค่ะ